ครม.อนุมัติเพิ่มวันนี้ สามพัน บาท จ่ายเงินค่าเสี่ยงภัย อสม.เดือนละ ห้าร้อย เป็นระยะเวลา หก เดือน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆ นายกลุงตู่ของเรา ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับข่าวสารดีๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมก็ครม.ก็ได้มีการอนุมัติเงิน สามพัน บาทนะครับ เป็นเบี้ยเสี่ยงภัยให้กับอสม.นะครับผม ก็ใครที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยได้ทุกคนนะครับผม อ่ะ มาดูว่าใครได้บ้างนะครับในคลิปนี้นะครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มานะครับ จากข่าวสดออนไลน์นะครับผม ก็มีการพาดหัวข่าวว่าครม.ค่าเสี่ยงภัยอีก หก เดือนนะครับ อนุทินเผยบิ๊กตู่ไม่ทิ้งคนทำงานนะครับ อ่ะ คำถามนะครับผม ตอนเนี้ยคนที่ดูคลิปข่าว สามทีวี เนี่ยอยากให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ เผื่อคนในรัฐบาลเขาผ่านมาเห็นนะครับ อยากได้เยียวยา อยากได้เงินช่วยตรงนั้นตรงนี้ ช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เยอะๆนะครับผม ยิ่งเม้นเยอะเท่าไหร่ ยิ่งแชร์เยอะเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ อันเนี้ยจะทำให้คนในรัฐบาลผ่านมาเห็นได้ไวขึ้น และจะได้หยิบยกตรงเนี้ยเข้าที่ประชุมเข้าที่สภานะครับ คือความต้องการของประชาชนจริงๆนะครับ ว่าประชาชนต้องการอะไรนะครับ อ่ะ เข้าเนื้อหาของเราเลยดีกว่า ครม.มีมตินะครับผม เพิ่มเงินอนุมัติค่า ขออภัยครับ ครม.มีมติเงินค่าเสี่ยงภัย อสม.เพิ่มเติม เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีโควิด อสม.ได้รับค่าเสี่ยงภัยเดือนละ ห้าร้อย บาท ตลอดนะครับ มาตลอดเลยนะครับผม วันนี้ครม.มีมตินะครับ อนุมัติให้ อสม.ได้รับค่าเสี่ยงภัยต่ออายุไปอีก หก เดือนนะครับ จากปกติที่ได้เดือนละ ห้าร้อย อยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้เพิ่มไปอีก หก เดือน เดือนละ ห้าร้อย ห้าร้อย ทำให้ อสม.ในแต่ละคนจะได้รับเงินเบี้ยเสี่ยงภัยเพิ่มนะครับ เป็น สามพัน บาทนะครับ ซึ่งก็คือจะแบ่งจ่ายเป็นเดือนละ ห้าร้อย ระยะเวลา หก เดือนนั่นเองนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับ อสม.ทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะ นะครับ สรุปข่าวสั้นนะครับผม วันนี้ก็ครม.มีมตินะครับ เพิ่มเบี้ยเสี่ยงภัยให้ อสม.นะครับผม เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทนะครับ แบ่งจ่ายเดือนละ ห้าร้อย ระยะเวลา หก เดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ เป็นเฉพาะ อสม.ที่ได้นะครับ ใครที่เป็น อสม.เนี่ยได้ทุกคนนะครับผม ก็เน้นย้ำระวังข่าวปลอมนะครับ ที่มาหลอกแจกเงินเดือนละ สามพัน เดือนละ ห้าพัน อ่า บางคนบางช่องนะครับ มีการบอกว่าแจกเงิน ห้าพัน บาท หก เดือนเนี่ย อันเนี้ยของปลอมนะครับ อย่าไปเชื่อถือนะครับ ข่าวจริงคือ ห้าร้อย นะครับ หก เดือนนะครับ สรุปได้ สามพัน นะครับผม อ่ะ ฝากเตือนภัยสักนิดนึงนะครับ อ่า ตอนเนี้ยทางเพจของ Dharma Addict เนี่ย เขาก็มีการโพสต์นะครับ Facebook Fanpage นะ ก็บอกว่ามีคนรับจ้างทำ อ่า ใบเบิกทางฉีดวัคซีนปลอมนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ แค่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันป้องกันตัวเราแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครทำวัคซีนปลอมเนี่ยเสี่ยงโดนจับเสี่ยงเข้าคุกนะครับฝากเตือนไว้อย่าหาทำนะครับ ก็ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวข่าว สามทีวี จะหยิบยกคอมเมนต์ของท่านมาทำคลิปในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับนี้ข่าว สามทีวี ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมข่าว สามทีวี นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย